ขาว
รอ
เช้าไปหน่อยเช้าไปหน่อย
โอเค
Happy birthday ครับผม
Happy birthday เอา รู้จะร้องเพลงไหมหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday น้องปั้นนะคะ
Happy birthday ครับผม
ค่ะก็พี่เนกับพี่ไว้ก็ขอให้น้องปั้นอ่ะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนขอให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยเออ
ใช่มีความสุขมากๆนะครับผม อยากได้อะไรขอแม่ขอให้แม่ให้
ได้ครับ
โอเคครับผม
โอเค บ๊ายบาย
น้องขออะไรรู้ไหม
เนี่ยไม่เห็น
แม่เลิกดูเองมัน
เออไม่เห็น
อย่าให้นะ อย่าให้นะ
ไม้เนี่ยเหรอฟันที่ใส่
ยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ ยันใช่ป่ะ เออ เพราะว่ามันมันไม่เห็น
เก็บเก็บไว้ในกระเป๋า
อ๋ออะไรอ่ะทำไมอ่ะเวลานั้นมันเป็นแบบเหล็กหรือว่าเป็นไงไม้มันเป็นแบบเหล็ก
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดไม่ชัด แบบนี้แหละแบบนี้นั่นแหละ
ขอสวย ท่าสะบัด ขออีกทีได้ไหม
สามค่ะ ฟูเกินไป
สวยแล้ว
เหมือนกันและกัน
เหมือนกันและกันอ่ะ พี่บอกให้แล้วโอ้สบายมากมากเลยเนี่ย
รู้สึกว่าน้องเขาจะ เขาจะเหยียบเหยียบไปข้างในกลัวพวกเรา
เอาไปลง
เอาพี่ถ่ายรูป